พ่อไปนั่งข้างหลัง นิ้งจะนั่งข้างหน้าเอง
ตัวเอง คุณก็รู้นี่ว่าพ่อผมเขาเมารถอ่ะ
ฉันก็เมารถเหมือนกันปะแล้วทำไมคุณถึงไม่สนใจฉันบ้างอะ
คุณเรื่องแค่นี้เอง พ่อเขาก็อายุเยอะแล้ว ให้พ่อนั่งข้างหน้าดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกแชมป์ข้างหลังมันกว้างพ่อไปนั่งข้างหลังก็ได้ลูก
สมใจคุณแล้วใช่ไหม จะยืนอยู่ทำไม รีบขึ้นรถมา เฮ้ยนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็เช็ดรถไง ตรงนี้มันสกปรก
คุณก็ทำเกินไป พ่อผมเขานั่งอยู่ตรงนี้นะ เออพ่อครับ วันเกิดที่ผ่านมาผมขอโทษนะครับ ผมไม่ว่างกลับไปหาพ่อเลยอะ เดี๋ยววันเกิดพ่อวันเนี้ย ผมจะพาพ่อไปทานข้าว แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อเนาะ
ได้สิ ถ้าลูกจะไปไหนเดี๋ยวพ่อจะไปด้วย
ไหนตัวเองบอกว่าวันนี้จะพาเขาไปทำผมไง แล้วถ้าไปวันหยุดอะคนมันก็เยอะอีกปะพอพ่อมาจากต่างจังหวัดแผนที่นิ้งวางไว้ก็พังหมด เสียลมว่ะ
นี่คุณ
แล้วเรื่องที่มาค้างบ้านเราอีก ถ้ามาวันสองวันอะนิ้งจะไม่อะไรเลยนะ แต่เนี่ย มาค้างเป็นอาทิตย์แล้วปะ
นิ้ง นี่พ่อของผมนะ ให้เกียรติท่านบ้าง ถึงยังไงพ่อของผมก็เหมือนพ่อของคุณ วันนี้เราจะไปกินข้าวกัน คุณอย่ามาทำตัวให้มันเสียบรรยากาศได้ไหม ขอร้องเถอะ
พ่อของคุณยังสู้แม่ของฉันไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ทั้งเรื่องรูปลักษณ์แล้วก็เงินทอง
เอาละเอาละอย่าเถียงกันเลยมันเป็นความผิดของพ่อเอง
พ่ออะกลับบ้านนอกไปเถอะค่ะ ไปอยู่กับหลานๆบ้านนอกอะอากาศดี มีแต่ธรรมชาติ พ่อจะมาอยู่ในเมืองได้ยังไง อากาศก็ไม่ดี ฝุ่นก็เยอะ เดี๋ยวสุขภาพก็แย่เอา นี่ฉันเป็นห่วงพ่อนะเลยพูดแบบนี้อะ
เธอพูดถูกงั้น พ่อไปก่อนนะ
นิ้งให้ เอาไปเป็นค่ารถไปกลับบ้าน แล้วก็เอาไปซื้อของอร่อยอร่อยกินนะคะ
นี่คุณทำไมคุณทำแบบนี้นี่พ่อผมนะ
รีบไปกันเถอะค่ะ เรามีดินเนอร์กันนะ แล้วอีกอย่างอ่ะ ฉันหิวแล้วด้วย
พ่อขอโทษ พ่อมันเป็นภาระเองพ่อจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
พ่อนั่งอยู่ในรถนี่แหละ คุณ ลงมา ลงมาเลย
คุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
ลงมา
แชมป์ แชมป์ แล้วคุณจะต้องเสียใจ สุดท้ายคุณก็กลับมา ฉันว่าแหละ คุณน่ะไม่มีทางทิ้งฉันไปได้หรอก
อย่าสำคัญตัวเองผิดไปหน่อยเลย
แชมป์
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ